หากคุณชอบเล่นวิดีโอเกม คุณจะรู้ว่าการดื่มด่ำไปกับเรื่องราวนั้นสำคัญเพียงใด ไม่ว่าจะผ่านกราฟิก เสียง หรือบทสนทนา ยิ่งเกมดึงดูดคุณมากเท่าไหร่ ประสบการณ์ก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น จะเป็นยังไงถ้าผมบอกคุณว่าในไม่ช้าคุณจะสามารถซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยให้คุณสัมผัสเกมที่คุณกำลังเล่นได้อย่างแท้จริง มันอยู่ในรูปแบบของเสื้อกั๊ก และมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกถึงสิ่งต่างๆ เช่นฝน ลม ไฟ และแม้กระทั่งความเสียหาย ยิ่งไปกว่านั้น ความรู้สึกที่ว่ายังมีขอบเขตพื้นที่ ซึ่งหมายความว่าหากคุณเงยหน้าขึ้นมอง คุณจะรู้สึกเพียงเม็ดฝนบนหน้าอกของคุณ เมื่อจับคู่กับแว่นตา วี อาร์ คอมโบนี้ก็ดูเหมือนเป็นวิดีโอเกมแห่งอนาคตเลยทีเดียว เราอาจสามารถใช้พลังของดวงอาทิตย์เพื่อชาร์จโทรศัพท์ของเราได้โดยตรงเช่นกัน อุปกรณ์ดังกล่าวมี สอง ประเภท อุปกรณ์ที่คุณเพียงเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของคุณ แล้ววางในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงโดยตรง จากนั้นก็คืออุปกรณ์ประเภทขั้นสูงกว่าซึ่งมีแบตเตอรี่ด้วย คุณสามารถปล่อยให้มันชาร์จแล้วใช้พลังงานได้ทุกเมื่อตามที่คุณต้องการ หากคุณงดใช้โซเชียลมีเดียในช่วงนี้ คุณอาจพลาดหุ่นยนต์ เอ ไอ ตัวจิ๋วที่เข้ามายึดครองอินเทอร์เน็ต มันได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากมีวิธีการตอบโต้กับคุณนับพันวิธี มันสามารถช่วยเปิดเพลงโปรดของคุณ เล่นเกมออนไลน์กับคุณ และแม้กระทั่งให้กำลังใจคุณเมื่อคุณท้อแท้หดหู่ใจ ไม่ต้องพูดถึงว่าสามารถช่วยงานบ้านได้ หุ่นยนต์จิ๋วสามารถทำหน้าที่เป็นนาฬิกาปลุกได้ และสามารถปิดไฟได้หากคุณกำหนดเวลานอนที่แน่นอนไว้ หรือแม้แต่ถ่ายรูปหากคุณขอให้เขาทำ ในขณะเดียวกันก็เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาอาจจะรำคาญคุณได้ ถ้าเขารู้สึกหงุดหงิดงุนง่าน เมื่อพูดถึงการบรรเทาความเครียด ของเล่นฝึกสมาธิอย่าง spinner เคยเป็นที่คลั่งไคล้เมื่อไม่นานมานี้ แต่ก็มีอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดที่เหมือนกับ spinner แบบโฮโลแกรมขึ้นมา เจ้าเหรียญนี้สามารถหมุนได้นานถึง สิบสอง นาทีโดยไม่ติดขัด พร้อมแสดงภาพกาแล็กซี่อันน่าหลงใหล มันใช้ภาพของจริงที่บันทึกไว้เพื่อแสดงภาพที่ดีที่สุดในจักรวาลของเรา ไม่เพียงแค่นั้น แต่ยังเป็นวัตถุสุดเจ๋งที่เอาไว้วางบนโต๊ะของคุณได้ ถึงคุณจะไม่ได้อยากใช้มันก็ตาม เที่ยวเยอะไหม คุณอาจสนใจหมอนสำหรับเดินทางในอีกระดับขั้นต่อไปนี้ มันออกแบบมาเป็นรูปห่วงและใช้งานได้ดีที่สุดสำหรับผู้ที่เดินทางระยะไกล เพราะมันทำจาก memory foam ที่ละเอียดอ่อน ซึ่งช่วยรองรับคางของคุณได้ดีขึ้นขณะนอนหลับ ไม่ต้องพูดถึงว่าคุณสามารถควบคุมอุณหภูมิของหมอนได้ ดังนั้นคุณจะไม่รู้สึกร้อนเกินไปขณะสวมใส่ ขวดน้ำสำหรับเดินทางเป็นวิธีที่ดีในการรักษาร่างกายให้ชุ่มชื้นขณะเดินทางหรือออกกำลังกาย แต่การทำความสะอาดอาจเป็นภาระได้ หลังจากนั้นไม่นาน ขวดน้ำส่วนใหญ่จะเหม็นหรือเปื้อนเกินกว่าจะใช้ได้อีกต่อไป แนวคิดดีๆประการหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาความเร่งรีบนี้คือ ขวดน้ำที่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้ นั่นเป็นเพราะมันมีองค์ประกอบในตัวที่ทำให้น้ำบริสุทธิ์และกำจัดกลิ่นเหม็นได้ด้วยชั้นต่างๆที่อยู่ภายใน คุณจึงสามารถกรองน้ำจากแม่น้ำและดื่มอย่างเพลิดเพลินหลังจากการกรองด้วยขวดสุดไฮเทคนี้แล้ว สุดท้ายนี้มันยังหุ้มฉนวนเพื่อช่วยรักษาอุณหภูมิของเครื่องดื่มที่คุณต้องการ และทำความสะอาดตัวเองบ่อยๆอย่างเช่นทุกสองชั่วโมง ไม่ใช่เราทุกคนที่มีบ้านพร้อมทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่อุปกรณ์ล้ำสมัยนี้สามารถช่วยได้เล็กน้อยหากคุณต้องการแสงไฟในเมืองอันสวยงามที่หน้าต่างของคุณ นั่นเป็นเพราะว่าอุปกรณ์แห่งอนาคตนี้สามารถให้คุณปรับแต่งมุมมองของคุณเองได้ ไม่สำคัญว่าคุณจะชื่นชอบคลื่นลมทะเลหรือยอดเขา คุณสามารถมีทั้งสองอย่างได้ คุณยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของคุณและเล่นซ้ำความทรงจำของคุณเองได้ด้วย ขอเชิญชวนแฟนๆ เครื่องบินเจ็ตทุกคนทางนี้ รถบินได้อาจอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด ประการแรก เนื่องจากถนนมาตรฐานของเราแออัดมากขึ้นในแต่ละปี การคิดว่าเราจะต้องพิจารณาวิธีการเดินทางอื่นๆในเร็วๆนี้จึงสมเหตุสมผล มีแนวคิดเกี่ยวกับรถยนต์บินได้มากมายเช่นกัน บางแนวคิดดูเหมือนโดรนยักษ์ บางแนวคิดเหมือนเครื่องบินขนาดเล็ก ในขณะที่บางแนวคิดก็ดูเหมือนรถมีปีก การขนส่งทางอากาศประเภทอื่นๆอาจมีให้บริการเร็วๆนี้ด้วย เช่นขนส่งพัสดุด้วยเครื่องบินเจ็ต เมื่อเปิดตัวสู่ตลาดเทคโนโลยีเป็นครั้งแรก หน้าจอสัมผัสถือเป็นการปฏิวัติวงการ แต่ทุกวันนี้ดูเหมือนว่าเราจะเข้าใกล้วิธีการประมวลผลด้วยการใช้ท่าทางมากขึ้น หมายความว่าเพียงแค่ใช้มือสั่งคอมพิวเตอร์ว่าต้องทำอะไร โดยไม่ต้องใช้หน้าจอ เมาส์ หรือแผ่นรองแบบไหนเลย นักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากกำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมในเรื่องนี้อยู่แล้ว เช่นเดียวกับที่ห้องปฏิบัติการทางสื่อของ เอ็ม ไอ ที ที่เพิ่งเปิดตัวจอแสดงผลดิจิตอลที่มีหน้าจอแบบพิน หน้าจอพินนี้เป็นเพียงแผ่นหมุดทื่อๆ ที่จะเปลี่ยนรูปร่างเป็นวัตถุสามมิติเมื่อกดลงไป ซึ่งก่อนจะถึงตอนนั้น อุปกรณ์บางอย่างก็อนุญาตให้เราใช้เสียงของเราเพื่อทำกิจกรรมบางอย่างได้แล้ว ในทำนองเดียวกัน โทรศัพท์ของเราอาจล้าสมัยได้เช่นกัน เนื่องจากดูเหมือนว่าหน้าจอที่สวมใส่ได้กำลังจะมาถึงแล้ว แน่นอนว่าตอนนี้เราอาจเพลิดเพลินกับโทรศัพท์แบบพับได้ แต่อนาคตดูเหมือนว่าจะไม่มีหน้าจออีกต่อไป เทคโนโลยีนี้เกี่ยวข้องกับการใช้โปรเจคเตอร์ที่สามารถสัมผัสได้ คุณอาจสามารถฉายภาพหน้าจอของคุณบนเสื้อผ้าหรือมือของคุณได้โดยตรง แต่ใครจะบอกว่าเราไม่สามารถฝังบางสิ่งบางอย่างลงในผิวหนังของเราโดยตรงเพื่อให้สวมใส่ได้เหมือนกันล่ะ ลองนึกภาพการเดินเท้าเปล่าโดยไม่ทำให้เท้าของคุณเสียหายสิ ทุกวันนี้มันเป็นไปได้แล้ว คุณแค่ต้องการรองเท้าที่ดูแปลกตาคู่นี้ มันดูเหมือนทำจากชุดเกราะห่วงโซ่ แต่ไม่ส่งเสียงดังและไม่เป็นสนิมในอนาคต อีกทั้งยังมีฉนวนและไม่ส่งเสียงแบบโลหะเมื่อสวมเดิน ทุกวันนี้เครื่องบินสามมิติถูกนำมาใช้กับเทคโนโลยีทุกประเภท แต่คุณลองนึกภาพออกไหมว่ามันสามารถพิมพ์อาหารแบบสามมิติได้ด้วย ในตอนนี้การพิมพ์อาหารสามมิติถูกจำกัดไว้แค่พื้นผิวและความข้น เช่นน้ำซุปข้น มูส หรือกานาส นอกจากนี้ ในตอนนี้เครื่องพิมพ์อาหารสามมิติก็ไม่ได้ปรุงอาหารจริงๆ แต่เพียงประกอบเข้าด้วยกัน อย่างไรก็ตาม มีร้านอาหารระดับไฮเอนด์จำนวนมากที่กำลังทดลองใช้การพิมพ์สามมิติในอาหารอยู่แล้ว และเมื่อพูดถึงมื้ออาหารแห่งอนาคต เราอาจได้รู้จักตู้เย็นที่สั่งอาหารให้เราได้ในไม่ช้า โดยจะสแกนขวดและขวดโหลที่บรรจุอยู่ และส่งรายการกับข้าวไปยังตลาดสดออนไลน์ในพื้นที่ของคุณ ดังนั้นคุณจะไม่มีวันขาดขนมที่คุณชื่นชอบ ยิ่งไปกว่านั้น มันยังช่วยให้คุณทราบว่ามีบางอย่างเสีย และคุณต้องเอามันไปทิ้งถังขยะด้วยหรือไม่ วิธีนี้ยังดีต่อลักษณะนิสัยการกินของเราอีกด้วย คนส่วนใหญ่บอกว่าพวกเขาถูกหลอกล่อให้ซื้ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะพวกเขาไปที่ร้านในขณะที่ท้องว่าง แต่ในเมื่อคุณไม่ไปช้อปปิ้งเลย และมีเพียงสินค้าที่ระบุมาแล้วส่งมาถึงคุณเท่านั้น ในไม่ช้ากางเกงของคุณก็อาจจะเริ่มพอดีขึ้น ไปต่อกันที่รายการสิ่งของอัจฉริยะในครัวเรือน ในไม่ช้าคุณอาจได้รู้จักกับแปรงสีฟันที่สามารถพูดคุยกับทันตแพทย์ของคุณได้ แน่นอนว่านั่นให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการทรยศเลย แต่ถ้ามันสามารถช่วยป้องกันฟันผุหรือการก่อตัวของคราบพลักได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เรามีแปรงสีฟันอัจฉริยะในตลาดซึ่งมีเซ็นเซอร์ในตัว คอยตรวจสอบว่าคุณแปรงฟันอย่างถูกต้องหรือไม่อยู่แล้ว ดังนั้นคุณไม่ควรแปลกใจ หากแปรงสีฟันนี้จะเพิ่มคุณสมบัตินี้มาในอนาคตด้วย ในทำนองเดียวกัน การเป็นเจ้าของกระจกอัจฉริยะอาจเป็นก้าวแรกในการดูแลสุขภาพของเราในไม่ช้า เพียงส่องกระจกเร็วๆ อุปกรณ์แห่งอนาคตนี้ก็จะสามารถทำการสแกนอย่างรวดเร็วเพื่อดูว่าคุณซีดเซียวหรือมีรอยคล้ำใต้ตาที่แย่มากหรือไม่ จากสัญญาณเหล่านี้มันสามารถแนะนำปัญหาที่ซ่อนอยู่ หรือแจ้งให้คุณทราบเมื่อถึงเวลาที่ต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หุ่นยนต์ที่ภายนอกเป็นโครงกระดูกมีให้ใช้งานอยู่แล้วสำหรับคนทำงานบางคน เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและความสามารถพิเศษให้กับพวกเขา แต่ในอนาคตอาจมีประโยชน์กับผู้ที่มีปัญหาในการเดินด้วย แน่นอนว่าตอนนี้เรามีเทคโนโลยีที่เรียบง่ายกว่านี้ แต่การให้การเคลื่อนไหวแบบเต็มรูปแบบแก่ผู้คนด้วยเทคโนโลยีนี้อาจจะพร้อมใช้งานในอีกไม่นานแล้ว บริษัทที่มีความคิดสร้างสรรค์สุดๆแห่งหนึ่งกำลังทดลองใช้ทรายเพื่อสร้างพลังงานและเปลี่ยนให้มาอยู่ในแบตเตอรี่ เนื่องจากทรายสามารถให้ความร้อนได้สูงถึง ห้าร้อย องศาเซลเซียส จึงสามารถนำมาใช้กักเก็บพลังงานได้ เมื่อจำเป็นก็สามารถระบายออกและทำให้น้ำกับสิ่งแวดล้อมรอบๆอุ่นได้